สวัสดีครับ วันนี้ มาซ่อมอินเวอร์เตอร์ นะฮะยี่ห้อ SUOER ตัวนี้เลย 12 โวลต์ to 230 โวลต์ 3,000 วัตต์ นะครับแบบ Modify Sine Wave นะฮะ อาการของมันก็คือ เปิดแล้วมันดึงกระแสนะฮะอันนี้คือจ่ายไฟ 12 โวลต์นะฮะพอเปิดสวิตช์ นะครับดึงกระแสจน ไฟตกเหลือแค่ 4 โวลต์นะฮะแล้วก็ MOSFET ร้อน นะครับตอนเนี้ยปัญหามันอยู่ฝั่ง DC นะฮะพวก MOSFET ฝั่ง AC เนี่ยผมถอดออกไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ถอดของฝั่ง DC ออกไปชุดหนึ่งนะฮะทีนี้ก็จะเหลือชุดเดียว นะครับ อาการของมันก็คือ นะฮะผมลองใช้สโคป จับสัญญาณดูนะฮะ เดี๋ยวนะจะลำบากหน่อยหนึ่งมือเดียวนะฮะ เดี๋ยวหนีบให้ดู ใช้สโคปจับสัญญาณฝั่งเนี้ยนะฮะเดี๋ยวลองดูคลื่นกัน นะครับ คลื่นฝั่งนี้ปกตินะฮะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปหนีบอีกฝั่งหนึ่งก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็คือ มันจะทำงานร่วมกัน MOSFET ก็คือคู่หนึ่งกับอีกคู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาฝั่งนี้ให้ดู โอเค นะครับ ฝั่งเนี้ย MOSFET คู่เนี้ย นะฮะสัญญาณผิดปกติ นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ MOSFET คู่นี้ร้อน นะครับก็ เดี๋ยวต้องไล่เช็คดูในวงจรในส่วนของ PWM นะฮะว่ามีตรงไหนผิดพลาด นะครับ สัญญาณมีความผิดปกตินะฮะ เดี๋ยว มาติดตามกัน จากการตรวจเช็คนะฮะก็มี ทรานซิสเตอร์ไดนะครับช็อตอยู่1ตัวฝั่งที่สัญญาณมีปัญหา นะฮะ ก็ตอนนี้เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไดไปแล้วนะครับ วงจรทางฝั่ง DC ทำงานได้แล้วนะฮะคลื่นออกมาปกติแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิด นะฮะ นี่วงจรไม่ช็อตแล้วฮะวงจรทำงาน ปกตินะฮะอันนี้สัญญาณ พันทางฝั่งที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ MOSFET ทางฝั่ง DC และ AC ให้ครบแล้วทดสอบดูอีกทีหนึ่งว่า ทางฝั่ง AC จะ ทำงานได้ปกติไหมนะฮะ โอเคครับ นะครับก็ตอนนี้ก็ใส่ MOSFET เข้าไปครบทุกตัวแล้วทั้งฝั่ง DC และ AC นะฮะทีนี้มันเจอปัญหานะครับ MOSFET คือ อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมันผ่านการซ่อมมาแล้วนะฮะ MOSFET ที่ใส่มาเนี่ย นะครับก็จะมีผสมผสมกันมานะฮะก็จะมีอันเนี้ยชุดเนี้ย4ตัวเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นของเทียมหรือเปล่า เพราะว่าในขั้นตอนการทดสอบเนี่ยแค่ปิดเปิดสวิตช์แล้วมันช็อตไป2ตัว นะครับทั้งที่วงจรปกติแล้วนะฮะแค่ปิดเปิดสวิตช์ลองเนี่ย MOSFET ช็อตไป2ตัวเลย นะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนออกทั้งชุดเลย4ตัวนี้ นะครับเพราะว่าเป็น ยี่ห้อเดียวกันเป็นล็อตเดียวกันทั้งหมด ก็ เปลี่ยน IRF 3205 4ตัว นะฮะแล้วก็ ทรานซิสเตอร์ไดมัน ตัวเล็กๆนี่1ตัวนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ตอนนี้วงจรทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ ก็เปิดสวิตช์ นะครับ กระแส standby นะฮะ 0.47 แอมป์ ไฟออก อันนี้คือแรงดัน output นะฮะทาง AC มิเตอร์ตัวนี้มันวัดได้185นะครับเพราะว่าคลื่นมันเป็น Modify Sine Wave มันจะวัดได้แค่นี้เดี๋ยว ต้องใช้ มิเตอร์ Fluke ที่เป็น 2MS มาลองวัดดู นะครับ แต่ตอนนี้วงจรทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เท่าที่เสียก็จะมีตัวนี้ กับ MOSFET น่าจะเทียมนะ ผมว่าน่าจะเป็นของเทียม นะฮะเพราะว่า อยู่ๆพังเฉยเลยนะฮะทั้งที่วงจรก็ไม่ได้ช็อตอะไรแค่ปิดเปิดสวิตช์นะฮะ ก็ลาโลกไปแล้ว2ตัว จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้า body เราจะทดสอบอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดก่อน นะครับเพราะว่า คราบฟักคราบอะไรยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะโอเค ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนต่อไปก็จะทดสอบ ใช้แบต12 โวลต์นะฮะ50 แอมป์ ก็ต่อสายมาเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็นี้ต่อปลั๊กออกมานะฮะเดี๋ยวจะใช้โหลดตัวนี้ เครื่องเป่าลมกินอยู่ประมาณ450 วัตต์ ในการทดสอบนะครับ มิเตอร์ตัวนี้ก็คล้องวัดกระแส แล้วก็ scope mini scope วัดรูปคลื่นนะฮะเดี๋ยวลองเปิด on ดู นะครับ กินกระแส standby ราวๆ 0.7 แอมป์ นะฮะ อันนี้เป็นรูปคลื่น นะครับเป็น Modify Sine Wave นะฮะความถี่ 52 เฮิรตซ์ ความถี่มีสวิงด้วยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความถี่หลักๆจะอยู่ที่ 52 เฮิรตซ์นะฮะอาจจะมีสวิงบ้างเป็นบางจังหวะ นะครับ เดี๋ยวจะทดลอง test ดูนะครับ โดยเครื่องเป่าลมนะฮะ ระบบ 12 โวลต์นะฮะลองดูกระแส ตอนใช้เครื่องเป่าลม 400 ประมาณ 450 วัตต์นะฮะกินกี่แอมป์ กินกระแสประมาณ 40 แอมป์เลยทีเดียวนะฮะ เครื่องเป่าลม 400 ประมาณ 450 วัตต์นะครับ กินกระแสทางไฟ DC ประมาณ 40 แอมป์ 41 แอมป์ นะฮะ เครื่องก็ไม่ร้อน ก็น่าจะปกติแล้วแหละ นะครับ ก็เดี๋ยว ส่งกลับ นะฮะ เพื่อนสมาชิกส่งมาซ่อม ก็ส่งกลับไปให้เจ้าของใช้งาน แต่ทีนี้ การใช้งานน่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงแค่ไหนนะฮะ ใช้โหลด แค่ไหน นะครับ ก็งานซ่อมเนี่ย บางทีก็ต้อง เข้าใจนะฮะลูกค้าที่นำมาซ่อม คือมันอาจจะไม่ทนเหมือน ของที่มาจากโรงงานนะฮะ ก็เอาไปใช้ก็ต้อง ใช้แบบ ระวังกว่าเดิมนะครับ อย่าไปโหลด อย่าไปใช้โหลดนานๆ อย่าไปใช้โหลดสูงๆนะครับ อย่าไปใช้กำลังสูงๆ นะฮะ เพราะว่า ของเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยนะฮะ ท่านยังใช้พังนะครับ นี่งานซ่อมไปนะฮะ มันอาจจะพังง่ายกว่าเดิม นะครับ ก็ต้องไป ใช้งานครั้งนี้ก็ต้องไปลด ใช้ คือไม่ต้องใช้มันแบบ ฮาลือโหดนะฮะ ก็ใช้แค่พอประมาณนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปการซ่อม อินเวอร์เตอร์ SUOER 3,000 วัตต์นะฮะ